EXPERIMENT GROCERIES เกมที่จะเล่าถึงตัวเราที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันตามปกติ แต่ว่าคุณได้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และคุณก็ต้องค้นหาความจริงกับสถานที่แห่งนี้ อ่า เราเข้ามาในตัวเกมกันละ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เกมเป็นแนวอะไรผมก็ไม่ได้ดูมาเลยนะเนี่ย อ่า มาแล้ว รถเหรอ เออ นั่นไม่ใช่รถเราใช่ไหม เราถ้าเป็นเราก็น่าจะมาซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตตามปกตินะ โอ้โห พี่จอยพี่จอดไกลตรงไหนเนี่ย ตีนขับรถนี่มันเนิ่น เออ เอื่อยเฉยซะจริงเลย ปึ๊บ slow เฮ้ยยังเลี้ยวอีกเออ <laughs> อ่า นี่ไงจอดละจอดละ มา คิดว่านั่นน่าจะเป็นตัวเรานะ กด E เพื่อดู เอ่อ สิ่งที่ต้องซื้อ มีเอ่อ โคลา พิซซ่า แล้วก็ทาโก้ เราต้องเข้าทางไหนอ่ะ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ สวัสดีเหมือนนี่น่าจะเป็นหลังร้านนะ งั้นเราก็ต้องไปเข้าทางหน้าร้านสินะ นี่ไม่ใช่ทางหน้าร้าน <laughs> อ่า นี่ไง ซูเปอร์มาร์เก็ต อืม มี เหมือนทางร้านมีเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุยได้หรือเปล่าเอ่ย มีแคชเชียร์คนเดียวด้วยพนักงานเดียว อ่ะ อย่างแรกเราเลย อย่างแรกเลยที่เราต้องดูคือต้องดูโคลาพิซซ่าแล้วก็ทาโก้อีกแล้ว นี่โคลาใช่ไหม อ่ะ เอิม เอาใส่ใน <laughs> ที่วางให้พี่เขาก่อน canned food ไม่ใช่ ไม่ใช่โคลาอยู่ไหนวะ โคลา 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 ปกติโคลามันต้องอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมแบบ เหมือนมันไม่มีอะไรเลยวะ ทำไมมันดูแห้งจังเลยร้านเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องซื้อแฮะ อ่า คาเฟ่ ไม่มี โคลาอยู่ไหนคุณพนักงาน เราเข้ามาได้ไหม อันนี้เข้าไม่ได้ นี่น่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ นี่น่าจะเป็น อ้า นี่ไงทาโก้ เราต้องถือไปจ่ายเลยสินะ ไม่มีตะกร้างั้นเหรอ เอ้ย คุณพี่น่าจะมีตะกร้าให้ผมหน่อยก็ดีนะ อ่ะ นี่ครับ ปึ๊บ พอทาโก้เสร็จแล้วก็ต้องไปหาพิซซ่าสินะ พิซซ่าอยู่ไหนวะ เบียร์เหรอ อ่ะนี่ไงโคล่า นี่ครับพี่ครับ เอาโคล่าขวดหนึ่งครับผม อ่ะ ต่อไป พิซซ่า พิซซ่าอยู่ไหนวะ พิซซ่า อ่านี่ไงในสุดผมก็เจอพิซซ่าสักที <laughs> พิซซ่าแช่แข็งหยิบมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่เอาแบบเต็มอันเต็มด้วย เอาแค่ชิ้นหนึ่งพอ เราก็เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้กดต่อไปเราก็ต้องไปกลับบ้านสินะ อ่ะ เมื่อเราซื้อของเสร็จละก็ขับรถกลับบ้าน อ่าเดี๋ยวที เปิดรถกลับเลยไหมหรือต้องซื้ออะไรอีก อ๋อนี่ข้ามมาวันถัดไปเลยสินะ อ่าพอเข้าใจการเล่นเกมละ ครั้งนี้เราก็ซื้อเบียร์แล้วก็โดนัทแล้วก็พิซซ่า อ่าเรารู้ที่อยู่ของแบบเบียร์แล้วก็โดนัทพิซซ่าละ เอ้าอะไรวะ แกนกระป๋อง ทำไม ร้านคุณมันดูรกขึ้นนะหรือผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าร้านนี้เขาเจ๊งแน่เลยอ่ะแบบไม่มีเงินจ้างแม่บ้านดูแน่เลยดูทรงเนี่ย ต่อไปก็เบียร์ ดูสิแบบ ขวดกระจายกระป๋องกระจายอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย ต่อไปโดนัท เอาเอาบนชั้นดีกว่าดีกว่าตอนแรกว่าจะหยิบตรงชิ้นนั้นละ แต่รู้สึกว่าไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> สุขอนามัยเรียบร้อยขอบคุณนะครับ เออ เออประตูตอนที่เราเข้ามาเป็นอย่างนี้เนี่ย เออมันดูโทรมขึ้นมากเลยนะ น่าจะเป็นเพราะเจ้าของร้านเขาไม่ได้ จ้างแม่บ้านแม่บ้านเขาต้องซ่อมประตูด้วยเนี่ย <laughs> อ่ะ เอ๊บ วันต่อมา เราต้องซื้อโดนัทแล้วก็ซอสแล้วก็ทาโก้ โอ้มันดูโทรมขึ้นกว่าเดิมนั่นเนี่ย ไม่มีซอสนี่ไม่ใช่ซอสสวัสดีครับคุณผู้หญิง ทำงานคนเดียวอีกแล้วเหรอครับ ทาโก้นี่ซอสใช่ไหมเนี่ยอ่าซอสนี่มันเอาซอสมะเขือเทศดีกว่านี่ครับ ต่อไปก็เป็นทาโก้กับโดนัทสงสัยเราน่าจะต้องหาร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้านใหม่แล้วมั้งนี่ อ่ะโดนัท ปึ๊บ นี่ครับ คุณผู้หญิงมอง <laughs> มองไอตัวบิลราคาสินค้าหน่อยก็ดีนะ อย่ามองผมเยอะเลย เราก็หวั่นไหวเหมือนกันนะไอเราก็หล่อซะด้วยสิว้าวุ่นเลยอ่ะ อ่ะวันต่อมาเราเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย มันมีทางปีนอ๋อนี่มันไม่ใช่บันไดนี่หว่า อะไรคิดว่าเป็นบันได เอาละเข้าสู่วันที่สามไม่สี่หรือสี่แล้ววะน่าจะวันที่สี่แล้วเอ้าไฟดับ อุ้ย โอ้พระเจ้าคุณผู้หญิงคุณดูทาลิปติกเยอะเกินไปเปล่าเนี่ย ทอกทอกได้ด้วยวะเออคุณผู้หญิงคุณรู้สึกคุณโอเคไหม ไม่คุณผู้หญิงคุณโอเคไหม ไม่คุณผู้หญิงคุณคุณโอเคไหมไม่อ่าฮะ แล้วเราควร เราควรทำอะไรวะ เขาปิดทางกั้นหมดเลยอะ ดูทรงเราน่าจะไปไม่ได้ละ นี่นี่เรายังยังซื้อของอีกเหรอเนี่ยผมว่ากลับดีกว่าละอ้าว ประตูที่ซ่อม ดูโทรมดูพังขนาดนั้น ซ่อมอย่างรวดเร็ว คุณผู้หญิง มาเป็นเพื่อนผมหน่อยดีไหม เราต้องไปอยู่สีเหลืองนี่สินะ โอ้ นี่มันห้องเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเนี่ย ปิดไฟก่อน ปิดประตูดิ เออ แล้วเราต้องทำอะไร โอ้ เออ สวัสดีคุณพี่ชาย คุณพี่ชายเป็นไรวะ The test subject Part Polio เอ เอส ยู เอส เอช หนึ่งศูนย์สี่ ไม่ได้สังเกตเห็นอาถรรพ์ใดๆที่ปรากฏเลย เผ่ามนุษย์คนโสดแล้วก็ว่างงาน มีใบอนุญาตขับรถ สิ่งที่ค้นพบระหว่างการทดลอง ผลิตภัณฑ์อันโปรดที่ชอบ พิซซ่า เบียร์ โดนัท ไม่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้กำหนดไว้ใน list ไม่ได้ใช้ห้องน้ำ ซื้อสินค้าไปแล้วทั้งหมด เก้า รายการ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราโดนทดลอง อุ้ย ตกใจ นิดหน่อย เราต้องทำอะไรต่อวะ ว้าว เราโดน ใครทดลองวะเนี่ย มนุษย์ต่างดาวหรือองค์กร แล้วเราต่อควรไปไหนต่อวะ เอ่อ นี่มันเป็นห้องโกดังเก็บของสินะ ประตูได้ไหม เออ ในนี้มันมีอะไรวะ มันให้เราเข้ามาเนี่ย โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย สวัสดีครับคุณพาโลง ไอ้นี่มัน เป็นชุด กัมมันตรังสีนักวิจัยเหรอ หลักเกณฑ์สำหรับพนักงานของไซต์ ยี่สิบสาม ติดตามหัวข้อการทดสอบตลอดเวลา ห้องสแกนทีมพนักงานประจำจะถูกจำกัดไว้จากการออกจากโครงการในระหว่างระยะทดลอง คุณจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาการ การฝ่าฝืนกฎเหล่านี้จะทำให้คุณถูกตัดออก Toilet Toilet มันมีอะไรอยู่ในห้องน้ำปะ อ่ะ โอ้ยอุ๊ยตกใจหมดเลยอ่ะ เป็นผู้หญิงเหรอ ต่อไปเราจะต้องไปที่ห้องน้ำใช่ปะ แล้วห้องน้ำมันอยู่ไหนวะ เรายังไม่เคยเข้าเลยเนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ นี่เปล่าวะ นี่ไม่ใช่ห้องน้ำ เอาโดนัทได้ไหมอ่ะนี่ไงห้องน้ำ สวัสดี มีอะไรกล้องวงจรปิดอีกแล้ว เออ สวัสดี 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 ห้องน้ำมีอะไรวะ นี่มีอะไร ยูนิเนตเยี่ยว อ่า ฉันกลัวเกินไปที่จะฉี่อ่ะ เดี๋ยวแล้วเข้าให้เราห้องน้ำอะไร ก็ถูกของเองนะ กด อ่ะ นี่ไงขยับ ปึ๊บ อยากไปไหนอ่ะ เออ ปึ๊บ นี่ไงเราจะบอกนะว่าเราต้องออกทางเนี้ย อ่า ตัวเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้ก็หลุดรอดพ้นแล้ว กลับ บ้านดีกว่า ลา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  ลาก่อนไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งซวยไม่มีใครอยากซื้อของแกหรอกโว้ย นั่นมันอะไรอ่ะป้ายกัดทางเหรอ เออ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 อ่าถึงรถแล้วเว้ยนี่อะไรอ่ะกล่องโง่ๆไประบาย ผมน่าจะเปลี่ยนร้านประจำนะ ปึ๊บกลับแล้ว ตัวเราก็ชิลจริงนะเนี่ย อ้าวจบแล้วเหรอ มาเรามาสรุปเนื้อเรื่องกันดีกว่า ก็คือมีคนทดลองเกี่ยวกับไอ้ห้างเนี่ยนั่นคือเราอะแหละเป็นตัวหนูทดลอง โอ้ โอเคมันเฉลยทุกอย่างละ เพราะสิ่งที่เรา อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ ความจริงมันเป็นโดมโดมทดลองเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทดลองเกี่ยวกับอะไรแต่ทดลองแต่จากการทดลองแล้วอะเราไม่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเลยหรือสังเกตแล้วแต่ไม่มีความกลัวหรืออะไรเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราถูกรัฐบาลจับมาทดลองหรือว่าเป็นเอเลี่ยนหรืออะไรสักอย่าง แล้วเราก็ขับรถกลับบ้านโดย <laughs> โดยชิวๆโดยไม่มีความกลัวไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกม Experiment Grocery สนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบาย